อันนี้คือผมแค่ความคิดส่วนตัวเพราะว่า ไม่รู้ว่ามีความรู้แล้วบังเอิญไอ้ศูนย์อย่าลืมนะครับรหัสไปรษณีย์043มันอาจจะไม่ออก043มันอาจจะออก04 03หรือว่า43อาจจะตัดอาจจะมาตัวตัดแต่อาจจะไม่ออก3ตัวน่ากลัวมาก30แต่เบิ้ล99ไม่น่าจะมาแล้วแต่ว่า30นี่อันตรายผมบอกเลย เดี๋ยวผมดูก่อนนะแอดมินลงยัง อ่ะให้แคปแล้วเอายังไม่ลงเลยรอแป๊บหนึ่งรอให้ มันน่าจะมา90นะครับมาบนบ่อยอาจจะหนีคิดว่านะ แต่งวดเนี้ยไม่ขอพูดเลขดับ <laughs> เพราะหวยสัญจร <laughs> ไม่ขอพูดเลขดับเดี๋ยวคนก็ด่าอีกนะครับงวดที่แล้วคนก็ด่ายับเลย <laughs> ด่าแบบ อีหลีเด้อด่ายับเลยคือแบบว่าเอาคลิปผมไปตัดไงแล้วเอาไปไม่ครบไง ผมบอกว่างวดที่แล้วผมไม่ชอบ9แต่ถ้า9มาดีดลงล่างแล้วก็มาหลักสิบแต่คนก็แต่ก็คือเกาะกระแสไงเอาผมไปลงแต่ว่าลงไม่ครบไงแล้วก็ให้คนมาด่าผมอะไรแต่ผมไม่สนใจหรอกครับคนรักก็มีจุดธูปที่เอฟมากับไม้เอกได้583ได้ลอตเตอรี่มา ลงหรือยังเนี่ย จะได้ให้ไปซื้อกัน <coughs> แจกออมสินก่อนนะ ไม่ผมไม่สนใจหรอกคนว่าผมเยอะแย่แย่แย่จริงผมไม่สนใจหรอกคือผมคนที่เกาะกระแสผมนะคือผมอยากบอกคุณนะผมก็รู้ว่าคุณอยู่ในนี้เวลาถ้าคุณจะเกาะกระแสผมอะคุณก็เอาคลิปให้ผมไปเต็มๆสิ ผมบอกจริงว่างวดที่แล้ว09ผมไม่เด่น แต่ทำไมคุณไม่เอาคลิปผมไปเต็มๆล่ะผมเป็นคนจริงผมไม่ได้โกหกผมบอก9ผมไม่เด่นแต่ถ้า9มาดีดลงล่างอะผมพูดจริงไหมแม่ขอคนละมิ้นใครที่ได้ยินรอบที่แล้วรอก่อนที่รอแอดมิน อาจารย์โอนเงินแล้วขอบคุณแม่ขอบคุณคนที่เสียสินค้าด้วย 1,400 พอจะไปเลยนี่คนเบื้องหลัง <laughs> ใครจะเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับปังมากบอกเลยกลุ่มไม่อีก จริง ผมไม่สนใจหรอกครับแต่คือบางทีแต่ถ้ามาด่าพ่อล่อแม่นะผมบอกเลยผมไม่ยอมด่าผมอะผมไม่ว่าแต่ถ้า ด่าผมว่าให้เลขเยอะเดี๋ยวนี้นะให้ฉายาผมเลขร้อยหาง ก็คือเอาคลิปผมไปลงไงบางทีเอาคลิปตัวนั้นไปลงเอาตัวนี้ไปลงคือไม่ได้เอาไปครบ ก็ให้คนด่าผมแต่ว่าผมไม่สนใจคือเราก็เฉยๆ ผมสนใจคนที่รักเราแค่นี้พอแต่ว่า ไม่สนใจหรอกครับ ผมพูดจริงงวดที่แล้วผมบอกถ้าก้าวมามันดีดลงล่างแน่นอน แต่ผมไม่ได้แล้วผมก็บอกด้วยว่าหวยมันจะเบิ้ลจริงไหมเพราะผมบอกว่าเลขมันมา19แล้วมันมา19กับอะไรนะ65มันเป็นเลขพี่น้อง ใช่ไหมครับมันเป็นเลขพี่น้องมันเป็นเลขพี่น้องใช่ใช่มันเป็นเลขพี่น้องบนล่างระวังมันจะเบิ้ลแล้วมันก็เบิ้ลจริงแต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะเบิ้ล99เราเน้น88ปล่อยครับปล่อยไปเลยจริงปล่อยเข้าป่าไปเลย <laughs> สวัสดีอ่ะปล่อยแล้วครับพี่แอดมินปล่อยหรือยังเนี่ย สายด่วนนะ อ่ะสายด่วนปล่อยไปแล้วให้ผมให้ออมสินก่อน อ่ะออมสินผมให้ออมสินไหลอยู่ครับออมสินนี่ไหลห้า ไหลห้ากับ ไหลแปด อ่ะให้แคปออมสินก่อน สำหรับคนที่จะซื้อออมสิน ผมสนใจคนที่รักผมพอผมใครไม่รักผมก็ช่างเพราะผมเชื่อว่าคนที่มาด่าผมอะคือคนที่ไม่ได้คือคนที่ไม่ได้ถูกไม่ได้มีโชคกับผมแล้วผมเชื่อว่าคนที่เขามีโชคกับผมอ่ะเขาไม่ลืมบุญคุณเราแน่นอนเพราะบางคนอ่ะบางทีคือพูดก็พูดนะคือผมช่วยคน ได้เยอะแยะได้ปลดหนี้ปลดสินอย่างงวด583คนก็ได้ลืมปตาอ้าปากผมเชื่อว่าคนเหล่านี้เขาไม่มาด่าผมหรอกแต่คือบางคนน่ะ มาด่าเราแต่นี้เราก็ไม่รู้เราไม่อยากคุยเราไม่อยากคือปล่อยเขาไปเถอะครับ จะปล่อยแล้ว คนรักผมเยอะผมไม่สนใจหรอกใครไม่ชอบผมอ่ะแต่คือถ้ามาด่าพ่อล่อแม่ผมก็ไม่ชอบเพราะว่าด่าผมอ่ะด่าเราอ่ะไม่ว่าแต่ถ้าคุณมาด่าพ่อแม่ผมเมื่อไหร่นะ คุณเตรียมไหว้กระเช้าแบบสวยๆได้เลยเพราะผมเป็นคนไม่ได้พูดตรงๆนะขอ ลำไยพันไล่มาก ขอออมสินหน่อยได้ เดี๋ยวจะปล่อยสายด่วนให้แล้ว บางคนชอบหลุดชอบบ่น ใช่ครับผมไม่อยากให้บ่นหรอกคือมันบั่นทอนจิตใจเราคือเดี๋ยวนี้ผมไม่ดูในกลุ่มเลยเลขเวลาเลขไม่เข้าอะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้ก็มีก็รู้สึกโอเคละเด้งไปแล้วจ้ะ อ่ะสายด่วนครับ ผมไม่รู้นะครับผมบอกก่อนผมให้เป็นแค่แนวทางผมไม่รู้เลขมันจอกตัวไหน อ่ะผมให้บางคนบอกว่างวดนี้ไหมเอกให้ตัวไหนเดี๋ยวผมให้แม่ดูเลย บางคนไม่รู้งวดนี้ผมฟัน3อันนี้คือชุด ถามว่าผมเน้นตัวไหนงวดนี้ผมชอบ32 38แล้วก็30ถ้า2มาผมชอบ28ครับแล้วก็2 2ก็2 2 8 2 4 2 9หรือใครจะเล่นตามนี้ก็ได้อันนี้เม็ดเดียวที่ผมให้ไป นะครับ อ่ะถึงเวลา ได้ไปซื้อกันนี่คือสายด่วนรัฐบาลนะครับ ไม่รู้อะมาไม่มาไม่รู้อะเพราะว่า อยากเอาชนะหวยสัญจรเหมือนกัน <laughs> แคปครับ งวดนี้สายด่วนรัฐบาลนะครับ ถามว่าผมชอบตัวไหนผมก็คือชอบตัวนี้ ผมชอบตัวนี้กับตัวนี้แต่ผมไม่รู้นะผมบอกก่อนสวัสดีแม่สำรวยผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมาหรือไม่มาแต่คือผมชอบ489กับ2924ส่วนถ้าเม็ดถ้าสองหางเนี่ยคือผมชอบ18แล้วก็04 15เนี่ยตอนแรกผมว่าจะเอาออกแล้วแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนใหม่ อันนี้เป็นสายด่วนนะครับ คือผมชอบตัวนี้กับตัวนี้แต่ผมไม่แต่ถามว่า3ตัวนี้ผมชอบตัวไหนผมชอบตัวกลาง ชอบตัวกลางนะครับ924กับ6กลับนะครับเอา6กลับไปเลยแล้วก็ระวังกลับหัวเป็น642ด้วย นะครับส่วนสัตว์อันนี้คือชอบไม่รู้ว่าคือชอบอยู่ในใจแต่ไม่รู้มาไม่มาแต่งวดนี้มั่นใจว่ามี3ไม่3ก็2ครับจริง ไม่3ก็2แต่จะให้อีกนิดนึงก่อนคนที่ยังอยู่ดูอยู่ถ้างวดนี้9มานะฟังนะถ้า9ยังอยู่นะ9พิมพ์ขึ้นมาก็ได้ครับจะได้เป็นพยานว่าผมพูดจริงถ้างวดนี้9อยู่นะผมก็ไม่รู้แต่ถามว่างวดนี้ผมชอบ9ไหม ไม่ค่อยชอบ <laughs> แต่ก็ จริงไม่ค่อยชอบอ่ะจริงแต่ไม่รู้ว่าแต่9มันไหลใช่ไหมถ้า9งวดนี้มานะ90 93ครับ90 93 92 90 93 92 98กลัวมากเลย98เนี่ย90 92 93 98แคปสายด่วนไม่ทันเนี่ยพิมพ์ขึ้นมาแล้ว ถ้า9มานะชอบ90 93 92 98ชอบแค่นี้ แต่ถามว่าถ้า9ในบรรดานี้ชอบตัวไหน ชอบสุดนะ ชอบ93เพราะมันเป็นเลขธูปที่ไปจุดที่วัดนาคปกอ่ะให้อีกรอบหนึ่ง วัดนาคปก แล้วมันตรงกัน มันตรงกับเลขที่ผมทำ โอเคนี่มีคนพิมพ์ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะแคปเป็นหลักฐานถ้า9มาส่วนอันนี้เป็นธูปครับ อันนี้บอกเลยเป็นธูปที่ไปจุดที่วัดนาคปก แล้วบังเอิญมันตรงกับเลขที่ผมทำ คือชอบมากมันตรงกันเลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกไม่ออก2 3แต่ทุกคนอาจจะมองเป็นเลข9ก็ได้อาจจะเป็น0ก็ได้ผมก็เลยกันไว้ให้อันนี้คือผมลงให้หมดแล้ว แต่มันอยู่ที่ดวงครับบางคนอาจจะเห็นเป็น0บางคนอาจจะเห็นเป็น9อาจจะเห็นเป็น6อะไรแบบนี้แต่ผมให้ก็คือผมกันไว้ให้ ก็คือตามนี้ครับ โอเควันนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณคนที่เข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณคนแม่ๆที่กดไลค์กดแชร์ว่าจะได้ที่ผมพูดไปไม่สุภาพนะครับผมก็ไม่รู้ว่านี้เลขมันจะออกตัวไหนแต่วันนี้ถ้าผมมีโชคมีลาภผมทำให้ทุกคนได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วทำให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภผมก็ดีใจแต่ถ้าวันนี้เลขมันไม่เข้าผมก็ขอโทษขออภัยจากใจนะครับก็คือ <coughs> รักทุกคนนะครับรักคนที่เข้ามาดูรักคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ดีใจกับคนที่มีโชคมีลาภนะไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลหรือหวยหุ้น ก็ดีใจนะครับก็จะแบ่งปันแบบนี้ไปเรื่อยๆใครจะด่าจะว่าผมไม่สนใจผมสนใจคนที่รักเราแค่นี้พอวันนี้ผมขอให้แม่ๆทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็ เรามาลุ้นกันว่างวดนี้เราจะสามารถเอาชนะหวยสัญจรได้ไหมวันนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ